สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม กับช่องแทนเธอเธอมาเทิงหวยลาวไทยและฮานอยนะเมื่อวานนี้เป็นยังไงสามตัวแตกบ้างหรือเปล่า สำหรับฮานอยเมื่อวานเนาะ ชุดเน้นนะครับเข้า เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ไป สามหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งหกเก้า ฮานอยวันนี้นะครับสามแถวตามสี่ตามสี่หน่อยนะครับแถวแรกครับปกติครับ <coughs> สองเจ็ดมากับหกเก้าแปดสี่นะครับ แถวสองนะครับพิเศษครับหกหนึ่งมากับสามสี่สองห้า แถวสามนะครับ วี พี นะครับหนึ่งสามมากับสองห้าหกศูนย์ สามหน่อยวันนี้ดึงเด่นนะครับ ขอดึงเด่นสอง หกครับ มากับ หนึ่งครับสามครับสี่ ห้า เนาะ สองมาสองหกครับ สองหนึ่งสองสาม สองสี่สองห้านะครับ หกมาหกหนึ่งครับหกสามหกสี่หกห้า หลักร้อยขอแปดครับผม แปดสองหกนะครับแปด สองหนึ่งแปดสองสาม แปดสองสี่แปดสองห้าครับ แปดหกหนึ่งครับ แปดหกสาม แปดหกสี่แปดหกห้านะครับ เน้นนะครับผม วันนี้เน้นสอง สองหกครับสองหนึ่ง สองสาม แปดสองหกแปดสองหนึ่งแล้วก็แปดสองสาม สำหรับหวยฮานอยนะครับผมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าพฤษภานะครับขอให้โชคดีครับสามตัวแตกครับผม